สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะของชาวธาตุน้ำ มาอัปเดตกันนะคะว่าวันนี้นะคะในวันที่เขาจากคุณไป ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะธาตุน้ำมีรา ราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หมอพูดตลอดเลยเนาะว่าดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคนทุกท่าน มันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้อยากให้ดูเป็นแค่แนวทางเป็นแง่คิด นะคะอะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีทิ้งไป ไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้เนาะมารับชมรับฟังกันค่ะ สิบเหรียญใบแรกเลยใครจะได้เงินก้อนใหญ่อะไรคะตรงนี้ หนึ่งดาบเนาะอ่ะ เด็กถือดาบนะคะ อืม หกเหรียญ คิงถือถ้วยนะคะ King of Cup นะ Hierophant เนาะ อ่า King of Swords เด็กถือไม้เท้า Nine of Wands นะคะ Nine of Pentacles The Chariot นะคะตรงนี้ The Star นะคะเด็กถือเหรียญนะคะตรงนี้นะอ่ะ เนาะเอาเขาไว้ตรงนี้ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นควีนถือถ้วยนะคะ มาดูกันบ้างคุณคุยและดิวกับใครนะคะตรงนี้นะหนึ่งนะ ที่หมอเห็นอยู่อาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงหนูพฤษภลัคนาพฤษภไพ่ตีคู่มาคิงกับควีนถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กรกฎลัคนากรกฎนะคะตรงนี้นะมาดูกัน อ่าแล้วความรักของคุณที่ผ่านมานะคะชาวธาตุน้ำ บางท่านสิบเหรียญเนาะนะคะ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเนาะความรักความสัมพันธ์บางคนก็แต่งงานบางคนก็จดทะเบียนหรือบางท่านก็คือโยกย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นสถานะครอบครัว แต่ถ้าบางท่านบอกว่ายังเลยหมอ แต่เรารักเขาเรามั่นคงนะเราคบกับเขาแล้วเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์ใช่ค่ะคุณอยากมั่นคงคุณอยากเป็นครอบครัวก็ได้นะใบตัวนี้ออกมานะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างหกดาบ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะวนเวียนหลายครั้งแล้วก็ได้นะคะ แม่หมอว่ายังไม่ขยายนะ คนที่คุณคบเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่พูดตรงกับคุณพูดพูดหยาบคายอะไม่ถนอมน้ำใจ นะคะไม่เคยไม่เคยผิดอะฉันถูกเสมออะมาดูที่ผ่านมากันนิดนึงเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ความรักที่ผ่านมานะคะเป็นอย่างไร แม่หมอขอเปิดแบบนี้ให้นะอาจจะได้เปิดสดๆนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา บุญธรรมกรรมแต่งคู่แล้วไม่แคล้วกัน ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปนะ คนเกิดวันพฤหัสได้ด้วยนะ แปดดาบ มันเป็นความรู้สึกว่าเห็นไหมคะ แปดดาบสำรับนี้ คุณน่าจะเคยใส่ใจดูแลเขารักเขานะคะ ตรงนี้ ไม่เคยทิ้งเขาไปไหนอ่ะ คุณกับเขาน่าจะเป็นครอบครัวแล้วพูดเรื่องอนาคตหรือแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันที่ผ่านมานะ เป็นสิบถ้วยด้วยอ่ะ คุณเคยรักแล้วเติมเต็ม คุณอยากเป็นครอบครัวกับเขา สามเหรียญนะคะ เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ เป็นรักสามเศร้า ความรู้สึกนี้เจ็บเนาะ มันเหนื่อย มันหนัก บางคนก็ทุกข์มานาน สะสมมาเยอะความเหนื่อยนะนะคะ The Judgment ไพ่ผลการกระทำนะคะ คุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันเป็นวิบากก็ได้นะ หนึ่งทำให้พลัดพราก ทำให้ห่างเหิน หรือทำให้มีปัญหานะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าใช่แล้วมันก็ไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่มันต้องจบนะคะ บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลนะคะ คุณพยายามแล้วล่ะที่จะประคับประคองในความรักความสัมพันธ์เนาะ นะ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ บางคนเป็นภาวะที่ขัดแย้งกันนะคะ ชอบควบคุม ไม่เข้าใจ ตรงนี้นะคะ คุณรักนะ คุณเคยอธิษฐานขอพรนะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาดูบ้างเขาเป็นอย่างไรนะคะ ในหัวข้อนี้นะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ในวันที่คุณกับเขาจากกันไปนะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะแฮงแมน หมอมินว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ ชีวิตเขาตอนนี้กำลังทุกข์ เขากำลังไปเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Devil มังกรลัคนามังกร แม่หมอว่านะคะ ไพ่ของเขา ไพ่ขึ้น หมออ่านตามไพ่นะ ถ้าเขาไปได้ดีมีสุข มันก็ไม่เกี่ยวกับไพ่หมอ เพราะว่ามันคงไม่ได้ไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวหรอก ถูกไหมคะ แม่หมอก็มีหน้าที่อ่านตามไพ่คุณดูไพ่นะคะ เขาเป็นอย่างไรหนึ่งนะคะ แม่หมอว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจอะไรก็ได้แต่เขาถ้าสมมติเขาไปเลือกไปไปดึงมือที่สามเข้ามาหรือไปลุ่มหลงแม่หมอว่าลุ่มหลง ตอนนี้เขาเป็นยังไงอ่ะเสียเงินนะเสียเงินเสียใจเสียทรัพย์หรือคนที่เข้ามานะเข้ามาแค่หวังเรื่องเงินทองนะคะหวังความชื่อเสียงของเขาหรือหวังผลประโยชน์บางอย่างใดอย่างหนึ่งตอนนี้เขาเหงานะเหงามากโดดเดี่ยวทั้งเสียใจเสียเงินเสียทรัพย์เสียหน้าด้วยนะคะอ่ะมาดูต่อนะเขาอาจจะไปเจอคนไม่ดีเขารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะแน่นอนแหละเขาอาจจะไปคุยกับคนที่อายุแตกต่างกันแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันไม่โอเคนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งนะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้มีความสุขนะมันขัดแย้งกันเขาก็นิ่งๆไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานคนคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้แม่หมอว่าเขาอยากคุยกับคุณนะคะไม่มีคุณเขาเหงานะ นะคะในสิ่งที่เขาเลือกเขาคิดว่าเขาเลือกตัดสินใจถูกเวลาคนที่ลุ่มหลงบางอย่างเนี่ย นะคะไม่มีใครห้ามเขาฟังหรอกค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเออเบื่อเนาะเซ็ง ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเลือกถูกแล้วแต่แล้วเขาก็ไปโดนหลอกโดนโกงถ้าความรักก็โดนหลอกให้เสียใจเสียเงินเสียทรัพย์เพราะหวังผลประโยชน์แต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหมอว่าเขาก็นิ่งเขาก็โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าเห็นไหมคะความขัดแย้งไม่เข้าใจอันนี้เขายังไม่ได้มีใครนะเขายังห้อยต่องแต่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ยังคิดถึงคุณอยู่กำลังเหม่อลอยกำลังคิดถึงกำลังดูพระจันทร์ นึกถึงคุณนะคะตรงนี้ เนี่ย นิ่ง นะคะแต่คิดถึงนะกำลังรอใจรอเคลียร์อะไรบางอย่างแล้วแต่คุณว่าที่คุณที่หายกันไปเพราะเรื่องอะไรนะคะตรงนี้มากกว่านะอ่ามาดูมาดูเขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณบ้างทีเนี้ย ชาวธาตุน้ำนะคะ อ่าเขาคิดแล้วรู้สึกไงคุณบ้าง ไปแรกเลย เขาอยากคุยนะคะอยากเคลียร์แต่ตอนนี้นิ่งก่อนนิ่งสงบ เขาส่องคุณด้วยนะไพ่เด็กถือดาบนะนะคะ เขาบอกว่าคุณก็นิ่งเหมือนกันนะ <laughs> คุณก็นิ่ง นะคะ เขาก็ผูกพันกับคุณนะนะคะผูกพันหรือที่ผ่านมาเขาก็ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณเป็นเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะที่ คือที่จริงอะค่ะอ่ะไพ่ เนี่ยขัดแย้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ บางท่านเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสามเศร้าเสมอไปคุณอาจจะขัดแย้งกันมีปัญหางัดข้อกันตลอดชอบเอาชนะคุณหรือมีคนหมู่มากมาเสี้ยมนะคะตรงนี้แต่ความสุขมันก็มีนะที่เขานึกถึงแต่ตอนนี้เป็นภาวะนิ่งเงียบกำลังตัดสินใจให้ ให้ความที่มันขัดแย้งกันเนี่ยให้มันซาก่อนให้ใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยคุยก็ได้นะถ้าไพ่สองเหรียญนะคะ เขาก็อยากประคับประคองอยากวนกลับมานะ นะคะ ไนท์ถือเหรียญหกไม้เท้า นะคะ ไพ่ตีคู่มาหมดเลย เด็กถือไม้เท้า ไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันแต่ถ้าท่านใดที่เป็นครอบครัวแล้ว แม่หมอว่าเขาก็ไม่อยากเลิกกับคุณหรือถ้าใครที่จดทะเบียนสมรส เขายิ่งไม่อยากหย่านะคะเหมือนเหมือนเขาคิดว่าคุณเป็นครอบครัวยังอยากอยู่ด้วยมาดูไพ่กันนะ เขาบอกว่าเห็นไหมไพ่ตีคู่ออกมาเขาคิดว่าคุณคือไม่มีใครใช่และดีและคลิกกับเขาที่สุดเท่าคุณเขาอยากกลับมาดูแลเอาใจใส่คุณ นะคะอยากกลับมาเอาชัยชนะกับคุณชัยชนะหมายถึงความรักความใส่ใจความเอื้ออาทรความดีนะคะเพื่อนๆนะความรักเนี่ยถ้าเอาชนะด้วยคำพูดด้วยกำลังคุณไม่มีทางชนะคนรักเราได้ ขนาดดีทุกสิ่งทุกอย่างยังชนะเขาไม่ได้เลยบางคนเพราะดีผิดที่ผิดคน นะคะแม่หมอว่าเขาก็อยากเคลียร์สภาวะที่นิ่งเงียบเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์นะเขาไม่สบายใจเนี่ย The Moon เห็นไหม ทุกข์เศร้าถึงคุณคิดถึงคุณอยู่รอคุยรอเคลียร์อยากทักมานะแต่กลัวปัญหาขัดแย้งกัน หรือถ้าเรื่องปัญหาที่เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์แม่หมอว่าเขาชัดเจนกับคุณแล้ว คุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขานะไพ่ตีคู่มาเห็นไหม เนี่ยอยากกลับมาเพื่อเดินหน้ากับคุณอยากวนกลับมานะคุณคือความหวังคือความสดใสคือสิ่งที่นำทางเป็นแสงสว่างให้เขาคุณดีทุกสิ่งอย่างคุณคือความรักที่ผูกพันคุณน่าจะเป็นคนที่หนักเหนื่อยแค่ไหนก็ไปคู่กับคุณถ้าบางท่านมาถามว่าเนื้อคู่เป็นยังไงเนื้อคู่มันไม่ตายตัวนะคะจะมาดูแล้วว่าเป็นเนื้อคู่คุณต้องดูว่า เวลาคุณทุกข์คุณลำบากใครอยู่ข้างคุณไม่ได้แปลว่าอ๋อหมอเราจะไม่ทำงานทำการให้เขาเลี้ยงดูเราให้เขาทุกข์เราจะได้พิสูจน์ว่าเขารักเราไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคนก็ทำมาหากินนั่นแหละเพียงแต่ช่วงนั้นเราไม่สบายเราป่วยหรือเราสภาวะที่ตกงานเขายังดูแลเขารักเขาประคับประคองหรือสร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่ตอนไม่มีอะไรจนมีทุกอย่างนั่นแหละค่ะคือคนที่ทั้งร่วมสุข และร่วมทุกข์กับคุณ นะคะนั่นแหละคือคู่แท้นะ อ่ะมาดูบ้างถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ มีคนที่อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะตะกี้อยากเคลียร์ เขาอยากบอกอะไรคุณ The Empress นี่คนเกิดวันศุกร์นะ เขาบอกว่าคุณเป็นยอดหญิงของเขาเป็นคนที่เขารัก เขาตื่นและเขาตาสว่างแล้วนะ บางท่านไปขอพรอะไรไว้นะคะคุณคือครอบครัวนะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเสียใจที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือสามดาบนี้แห้งแล้งกับคุณพูดตรงด้วยพูดแรงพูดไม่ถนอมน้ำใจ นะไฮโดรแฟนพฤษภลัคนาพฤษภเขาจะกลับมาคราวนี้ เขาจะยอมศิโรราบให้คุณยอมเพราะว่ารัก ยอมเพราะว่าเราดีไม่ได้แปลว่าต้องยอมแบบข่มขู่นะคะ หรือเขาสวดมนต์ไหว้พระขอพรคุณเป็นยอดหญิงของเขาเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ The Lover ความรักอืมมา ตรงนี้นะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ดึงใครเข้ามาแต่ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะ มาดู action กันบ้างนะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร นะคะ อ่า The Temperance ธนูลัคนาธนู สองถ้วยนะคะคุณบล็อกกันไปด้วยไหมหรือเราก็มีกำแพงกับคนนี้เนาะ นะคะ สิบถ้วยนะคะ Queen เหรียญ King ถ้วย The Sun The Judgment ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่นะคะไพ่ใต้สำรับสามไม้เท้าบางคนความรักอยู่ไกลได้ด้วยเนาะ มาดูกันบ้างนะคะ action ขึ้นมาว่าอย่างไรนะ ความรักความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่า บางคน จะกลับมาเคลียร์ใจจะกลับมาชัดเจนนะคุณและหมอขอฟิกไปที่คนที่เป็นแฟนกันแล้วเรื่องหรือเป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันคือเป็นครอบครัวที่ผ่านมาอยู่กันแบบครอบครัวผูกพันกันมานาน แม่หมอว่าไม่มีคุณเขาช่างโดดเดี่ยวเขาตัดสินใจผิดพลาดเข้าไปลุ่มหลงกับบางอย่าง นะคะการกลับมาเคลียร์กลับมาคืนดีแต่คุณจะดูผลการกระทำเขาเป็นหลัก การกระทำหมายถึงที่ผ่านมาเขาดีกับเราไหม คนเราผิดพลาดได้นะคะแต่ไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซากผิดจนเป็นนิสัยอย่างนั้นนะคะกลับมาไม่รู้กี่รอบแล้วยังไม่ดีขึ้น นะมีคนจะกลับมาเพราะความผูกพันแล้วจะทำตัวใหม่ให้ดีกว่าเดิม หมออ่านตามไพ่นะถ้ากลับมาแล้วไม่ดีนะมันไม่ใช่ดวงคุณนะคะตรงนี้นะมันเป็นดวงรวมแต่หมอแค่อ่านตามไพ่ที่มันขึ้นว่าเป็นแบบนี้ นะคะ อืมทีนี้แต่ว่าคุณไม่ได้ง่ายแล้วนะคุณเข้มแข็ง คุณชัดเจนคุณนิ่งละ คุณจะมีกำแพงกับคนเดิมๆคำว่ากำแพงไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่รับหรือรับนะคือคุณจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเขาดีแค่ไหนเขาชัดเจนจริงไหมเขาเปลี่ยนเพื่อเราจริงไหม มากกว่า นะ แม่หมอขอพูดอย่างนี้นะคะอันนี้ควีนถ้วยอันนี้คิงถ้วย เห็นไหมคะไพ่ตีคู่มาเลยบางขั้นนะคะคู่แล้วจะไม่แคล้วกันถ้าไม่ใช่ก็ต้องจบไปนะคะ นะ แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้าย The Empress เลยโอ้สิบถ้วย บางคนจะกลับมานะคะ The World คือไพ่สิ้นสุดอ่า The World นี่คนเกิดวันเสาร์นะ คำว่าสิ้นสุดหมายถึงบางคนน่ะจะรู้ค่าก็ต่อเมื่อเสียเราไป เสียเราไปหมายถึงเมื่อก่อนเราเคยยื้อเคยรั้งเคยรอ เขาไม่เคยเห็นเราเลยแต่พอไปแล้วไม่โอเคไม่ได้ดีหรือตัดสินใจผิดพลาดเขาถึงได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยโลกที่เขาไป โลกใบที่สองนะคะหรือโลกใบที่สามก็ตามมันไม่ได้โอเคเลย นะคะตรงนี้แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณอะนะ นะแต่คุณก็ คุณก็สิ้นสุดแล้วนะคุณก็คอมพลีทเหมือนกันนะตกผลึกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณควรคบคนนี้ไหม ชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆไม่ได้มีความสุขโคตรโดดเดี่ยวเลยค่ะเมื่อไม่มีคุณเขาจะรู้ค่าก็ต่อเมื่อเขาได้สูญเสียคุณไป แล้วเขาก็ไปเจอสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจไม่ดี อย่างที่เขาคิดหวังไว้นะคะตรงนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและรับชมทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมอนะคะอยู่ใต้คลิปนี้ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะตรงนี้นะ นะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ